ไปครับคำโตๆ ไปครับท้องแซลมอน สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง NINEBENZ Channel นะครับวันนี้ครับพาทุกคนมาเข้าครัวครับทุกคนนี่ครัวของเราไม่ได้เข้ามากันนานแล้วนะเนื่องจากนะครับเมื่อวานแซลมอนนะครับที่เราได้สั่งมานะจากร้าน salmon farm นะครับยังเหลือดูทุกคนเหลือเพียบเลยแล้ววันนี้นะครับผมจะเอาแซลมอนที่ผมกินไม่หมดนะมาทำเป็นเมนูแซลมอนซาซิมิลุยสวนหนังปลากรอบนะครับนี่หนังปลาคือแบบเยอะมากเลยแต่ก็เราก็เสียดายนะไม่รู้จะไปทำเป็นเมนูอะไรปกติแล้วหนังปลาพวกนี้เอาไปทอดกรอบๆนะครับราดน้ำยำหรือกินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยมากเลยนะมาเดี๋ยววันนี้เรามาทำกันครับทุกคนอันดับแรกนะครับตอนนี้ผมได้เตรียมของไว้คร่าวๆและพอสมควรแล้วแหละหนังปลานะครับไปชุบแป้งทอดก่อนนะอันดับแรกเลยนะครับครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาหนังปลากรอบนะครับมาชุบกับแป้งนะเดี๋ยวเราจะทอดกันนะครับหนังปลานะครับอันนี้ผมเอาไปหั่นมาแล้วนะเมื่อกี้นะครับเป็นหนังปลาแซลมอนนะเดี๋ยวผมจะมาชุบกับ แป้งนะครับแล้วลงไปทอดกับน้ำมันร้อนๆแจ่มมาก ใส่น้ำมันลงไปเลย ทอดน้ำมันต้องเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสใส่หนังปลาลงไปหน่อยนะนี่ใส่เกลือลงไปเลย พริกไทยหน่อย โอเค คลุกคลุกคลุกนะครับให้เข้ากัน พอให้มันมีรสชาติเค็มๆนิดๆนะครับไม่จืดเกินไปนะคือเนื้อหนังที่เขาให้มามันไม่ใช่แบบหนังล้วนนะมันจะมีเนื้อติดอะไรมาด้วยนะครับเนื้อติดมาชิ้นใหญ่ๆอยู่นะ ไม่ได้แบบหนังล้วนนะครับนี่แต่ส่วนอร่อยนี่ครับท้องแซลมอนนี่ทอดกรอบๆเด็ดมาก ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาลงไปทอดเลยนะคือผมจะชุบแค่นี้พอนะครับผมจะไม่ได้ให้แป้งมันเกาะเยอะนะผมต้องการแบบกินเนื้อแบบเน้นๆหน่อยนะครับ เนื้อหนังต้องมานะนี่แค่นี้พอนะครับลงไปเลย นี่ ตามลงไป ชุบให้มันพอติดพอนะครับนี่แค่นี้พอ นี่ครับลงไปเลย ลงไปเลย ตอนนี้เราก็ทอดให้มันเหลืองออกเหลืองๆทองๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้แซลมอนมันสุกไวนะ ตอนนี้หนังก็เริ่มกรอบแล้วเห็นไหมครับเนี่ย เริ่มกรอบแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวขออีกนิดนึงให้มันออกเหลืองๆทองๆนิดนึง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับหนังปลาแซลมอนทอดกรอบนะครับนี่ดูกรอบกรอบกรอบเลยนะนี่ครับดูหนัง แจ่มมากมาเดี๋ยวผมลองให้ดูสักชิ้นนะครับทุกคน กรอบกรอบกรอบ อร่อย ก็นี่ครับตอนนี้ก็ทอดปลาแซลมอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำเพื่อที่จะราดกันนะครับนี่มาดูส่วนผสมของเราเลยนะครับหลักๆนะก็จะมีนี่เลยนะครับ ตะไคร้ซอยนะครับอันนี้เป็นหอมซอยนะครับใบมะกรูดซอยกระเทียมซอยและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับพริกซอยนะครับทุกอย่างจะซอยหมดนะพริกเผานะครับผมจะชอบพริกเผาเยอะๆหน่อยนะจุกๆใส่พริกเผานะครับผมจะใส่เป็นนี่น้ำตาลนะครับลงไปครับ2 ช้อนก่อน พอนะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำปลาแท้จะบอกว่าน้ำปลายี่ห้อนี้อร่อยมากเลยนะ
ไม่บอกยี่ห้อ
ลงไปหน่อย แต่มันอร่อยจริงใส่เป็นมะนาวลงไป เลย นะครับมะนาวบ้านนี้ต้องมีเม็ดนะครับถ้าไม่มีเม็ดไม่อร่อย <laughs> คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ค่อยๆคนนะ สูตรไม่มีอะไรตายตัวนะทุกคนขอแบบทำแล้วแบบชอบอ่ะทุกคนชอบกินตัวเองชอบกินก็พอแล้วนะครับหลังจากน้ำยำได้แล้วนะครับผมจะใส่เป็นตะไคร้ซอยลงไปเลยนะตะไคร้จะเน้นตะไคร้หน่อยนะครับตะไคร้จะเยอะนิดนึง หอมซอยลงไปเลย มะกรูดครับลงไป กระเทียมครับ สุดท้ายครับปิดท้ายด้วยพริก โอเค รู้เรื่องคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ มันจะออกแนวคุกคิคุกคินิดนึงนะมันจะไม่เหมือนแบบยำนะครับ เพราะว่าเราเน้นกินพวกสมุนไพรกับปลานะ นี่ครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำ ลุยสวนของเรานี่เน้นสมุนไพรนะครับกินกับปลาเดี๋ยวมาจัดจานกันดีกว่าครับทุกคน วันนี้เราจะใช้เป็นแซลมอนนะครับของ salmon farm นะครับเหมือนเดิมซาซิมิแซลมอนเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะทุกคนโอ้น่ากินมากครับเดี๋ยวเราไปเรียงใส่จานกันเลย เราจะแบ่งครึ่งกันนะครับอีกครึ่งหนึ่งผมจะใส่เป็นปลากรอบนะแล้วก็นี่เลยครับตัวจะเรียกว่าเป็นพระเอกก็ได้นะนี่ครับหนังกรอบๆจริงๆแล้วอ่ะจิ้มน้ำจิ้มกินจิ้มโชยุอะไรก็พอแล้วนะอร่อยแล้วนะครับหนังปลาทอดเนี่ยจัดจานเรียบร้อยครับเป็นน้ำลุยสวนนะครับลงไปเลยนี่ ใส่ซาซิมิเราไปก่อนเลย ครับแล้วก็ใส่เป็นนี่ ลงไปใน ปลากรอบของเรา เสร็จไปแล้วนะครับทุกคนกับแซลมอนซาซิมิลุยสวนหนังปลากรอบนะครับทุกคนโรยด้วยนี่ครับเม็ดถั่ว อร่อยมากบอกเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมให้ดูนะคือจะบอกว่าจานนี้นะครับไม่ได้กินคนเดียวนะทุกคนอาจจะกินไม่ได้ให้ดูได้หมดนะเพราะว่ากินกันหลายคนอยู่นะครับมาเดี๋ยวมาลองซาซิมิให้ดูคำแรกอ่ะเป็นซาซิมิแซลมอนนะครับจากร้าน salmon ฟาร์มนะครับโอ้โหเนื้อเขาฉ่ำมากอ่ะเดี๋ยวจัดกับพวกสมุนไพรหน่อยนะจัดพวกสมุนไพรแบบนี้นะทุกคน ไปครับคำโตๆ ดี ตามด้วยผักนี่ฟินเลย ใส่กระเทียมลงไปครับกระเทียม ถั่วเครื่องแน่นมาก ไป ได้วัตถุดิบดีนะครับแซลมอนดีๆแล้วก็มาทำน้ำยำแบบรสชาติแซ่บๆแบบนี้มันเข้ากันอะเข้ากันมากเลยเดี๋ยวขอลองส่วนท้องครับทุกคน ท้องแซลมอน ไปครับท้องแซลมอน ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมทำซาซิมิเอามาลุยสวนมาเนี่ยอร่อยเหมือนกัน น้ำยำเด็ดมากเดี๋ยวมาฝั่งของทอดหน่อยครับเป็นหนังปลาทอดนะครับอันนี้ขออนุญาตใช้มือนะใช้มือนะครับน่าจะเข้ากันกว่านะนี่เป็นหนังทอดนะครับทุกคน โอ้ ไปครับ หนังมันอมน้ำ อร่อยมาก กรอบ นะครับหนังกรอบ ตะไคร้โรยลงไปอย่างนี้เลย ไป นี่ครับดูชิ้นนะครับ หนังแซลมอนมันจะมีเนื้อติดมาด้วยนะนี่เนื้อติดมาด้วยอย่างนี้เลย ไปครับคำโตๆหนังปลาแซลมอนทอดลุยสวนจ้า หรือจะจัดแบบนี้ก็ได้นะทุกคนแซลมอนทอดอย่างนี้นะเข้าไปก่อนตามด้วย คราวนี้ขอจัดคู่ครับซาซิมิครับซาซิมิไหนหาหนังปลาหน่อยสิอย่างนี้แล้ว ต้องอย่างนี้แล้วครับทุกคนคู่ไปครับซาซิมิกับแบบทอด ใส่ตะไคร้ลงไปงี้ครับ มือมาหมดแล้วไปครับทุกคน ซาซิมิแซลมอน แซ่บมาก พอแค่นี้นะครับทุกคนนะถ้าใครอยากกินแซลมอนซาซิมิแบบนี้นะครับหรือได้หนังปลากรอบๆแบบนี้นะก็ไปสั่งกันได้ที่ salmon Farm นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะทุกคนร้านนี้แซลมอนไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าอยากได้ทั้งแบบซาซิมิได้ทั้งหนังนะครับก็สั่งแบบครึ่งตัวหรือสั่งแบบเป็นตัวเลยก็ได้นะหรืออยากกินซาซิมิอย่างเดียวเขาก็มีหลายรูปแบบนะครับทั้งแบบสลัดโรลทั้งแบบข้าวหน้าปลาแซลมอนหรือใครไม่ชอบกินซาซิมิบอกให้เขาแบบทำให้มันสุกหรือเขาก็มีบริการแบบทำแบบสุกๆให้ด้วยนะครับทุกคนไปสั่งกันได้นะอร่อยมากอันนี้ผมกินแบบ2มื้อเลยนะ2มื้อใหญ่ๆเลยนะครับยังไง ฝากด้วยนะครับกับเมนูนี้ไปลองทำตามกันได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ninebenz channel นะอยากให้ทำคลิปแซ่บๆแบบนี้อีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย